น้อยป่ะ เดี๋ยวพอซะปุ๊บ สวย
เออนู่นเลยปลาอยู่นู่นเลยเนี่ยเห็นอ่ะ
ลุงบอกลุงนี่ บอกลุงนี่ วินบอกลุงนี่ ปลาอยู่ตรงไหน
นู่นปลาอยู่นู่น
ฮะ
เห็นปลาเปล่า
วินไปดูลุงไปดูปลาวินดิ
เห็นเบิ่งดู
เนี่ยไป ดูปลาวินดิไปดูปลาวินดิ
ว้ามึงจะขิงกูได้ชุมือเลยบ่
ไปดูปลาวินดิ
ว้าโธ
ดูปลาวินดิ
่ โอ้ให้เข้าหมายดีหน่อยก็เอาใหญ่นะ
โอ้สามปลากาครับมันดูดมันเลยครับ โอ้โหใส่งามๆเลยเบิ่งโอ้ยังเบิ่ง ยังอยู่ในปากมันเนี่ย ของแท้ตัวเนี่ย ยอดเลยครับ
โอเค
ดู นั่นน่ะนั่นแน
เนี่ยกูบอกแล้ว
่ ไป ดู
นี่เป็นเวลากี่โมงไว้วะ อะไรบอกว่านี่ มาที่เห็นไม่ได้แล้วเกือบ6 โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้คือเรามองไม่เห็นทาง ขนาดมีไอ้ไฟหลอดๆเนี่ยเรายังแทบมองไม่เห็นเลย โอ้ยหมอกหนาวแรกของฤดูกาลโหดร้ายจริงๆด้วย เห็นแค่นี้เองระยะใกล้ๆเลยอ่ะ เอออีบอยแมงเลย
ออกหนาตึบเลย
เกาะเส้นกลางมาแล้วกันเรา ขณะนี้เราแวะเซเว่นอยู่ ดู6 โมงกว่าแล้วนะ ดูหมอกดูหมอก ค่อยไปต่อ ดูหมอกมองไม่เห็นทางเลย ค่อยไปต่อเราไปถึงหมายก่อน เข้าหมายก็น่าจะอย่างเงี้ยมันตีไม่ได้หรอก จอดที่ปลอดภัยก่อน ไป let's go
เกือบแล้ว
เออบ่แม่นมึงหลับบ่บอกมาวิน ไปใส่มือนี่
ปลาครับ
โอ้ คักพูดคักปูอยู่ดอก ไปตกปลาตื่นกี่โมง เราไปโรงเรียนอ่ะ
8 โมง
แม่มันเนี่ย สุดยอดไปเลย มาวินสปริง
ไป ทดลอง test กับบรรยากาศยามเช้า มีแต่หมอกเต็มไปหมดเลย หมอกบักคัก สุดสวย ที่เขาลองไหม นั่นเอียงแน่นอนนั่นนะ โบะ ตบหน่อยป่ะ นี่เดี๋ยวเขาพอซะ ตามมาหน่อย เป็นยังไง เฮ้ยเป็นอาการ เว้ยบอกแล้วอาจารย์ดีเหรอ บอกว่าอาจารย์บอก เห็นแล้ว ใช้เหยื่ออะไรครับผม
เหยื่อของแท้ครับ เต็มปาก
เหยื่อของแท้ เต็มปากเต็มคำ ฝากด้วย
ฝากติดตามน้องมาวินด้วยนะครับ
นี่แต้มแรกยามเช้ายามยังไงหมอกเต็มไปเลย หมอกเต็มเลยครับพี่น้อง ยามเช้า6 โมง อีกับ เหยื่อของแท้ ยอดเลยครับ นี่ <coughs> ไป สวยเลยดอกนี้ ปุ๊บ สวย มา ยกคันขึ้นนิดหน่อย รุด ดึงมา สวยอย่าไป หาปลา แก้วมาดึงมา นานรุดพอดีว่ายกสั้น จับมาปลา นี่ตัวที่สอง กับผลงานยังนี่ ผลงานยัง
เหยื่อของแท้ครับ
นี่ ใช้แล้วติดใจเหยื่อของแท้เด้อครับเด้อ กับน้องมาวิน สกิปปิ้งนี่สวยๆยำเศร้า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  แก้ว
อุ้ยฝั่งนี้ปลากัดดีจังวะ ฝั่งนู้นได้งัดทีหนึ่งแล้วก็หายไปเลย มอยทีอยู่เลยครับผม เอ้ย นี่ ไอ้ปากหมาครับผมเข้าใต้ปากเต็มเต็มสองคาง เฮ้ย ทำไมวะ เฮ้ยตายแล้วได้ก่อนอีกแล้ววันนี้ โอ้ย <laughs> นั่นแหละนั่นแหละ นู่นนู่น เออนู่นแหละปลาอยู่นู่นแหละเนี่ยเห็นอ่ะ
ลุง บอกลุงดิ บอกลุงดิ วินบอกลุงดิ ปลาอยู่ตรงไหน
เอ๊ะ นู่นปลาอยู่นู่นมาวิน ปลาอยู่เฮ้ย
วินบอกลุงดิปลาอยู่ตรงไหน
นู่นเห็นนู่นปลาอยู่
ฮะ
เห็นปลาเปล่า
วินไปบุลุงไปดูปลาวินดิ
เฮ้ย
เนี่ยไป
ดูเบิ่งดู
ดูปลาวินดิไปดูปลาวินดิ
ว้ามึงจะขิงกูได้ซุมือเลยบ่
เอาดูปลาวินดิ
ว้า โธ
ดูป่ลาวินดิ
ไอ้เป้าหมายดีหน่อยก็เอาใหญ่นะ ตายแล้วเอา
เป็นไดซะนี่
ย่อม
<laughs>
เก๋
ฮะ
เดี๋ยวถ่ายรูปคู่ก่อนแป๊บนึง
เป็นจังได บอกเลย
ปลาทรีบ่แม่นปลาทูปลาที่
ดูดบ่ ดูดเลย หลังมา ลงไปดูดเลย เอ็มไปเลยครับ หลังมา ไปพุ่งไปพุ่งหลังไป ย่างไปย่างถอยหลังไปถอยหลังไปเลย ถอยหลังไปถอยหลังไป ไปยกไป ไปเลยไปเก็บเลยไปเก็บเลยเอาไปเก็บเลยเอาไปเก็บเลย <laughs> ลงเต็มปากเต็มคำ เอ้ยพ่อแม่เอ้ย บักตัวนี้เนี่ย ฮะ ห่วย ไงเติบ เอาขีบมาเลย วางก่อนขั้นอ่ะ วางไว้ก่อน แหนถือนี้ ถือไว้ถือไว้ ไปขีบเอา จับสายหน่อยๆนั่นละ นั่นละ นี่ เป็นยังไง ตีไปไหนบ้างนึง ตีลงปั๊บดูดลงปุ๊บ มูซ้ำว่าปลากัด <laughs> บูฮูซ้ำว่าปลากัดครับมันดูดลงเลยครับ โอ้โหใส่งามๆเลยเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยังเบิ่งเบิ่ง ยังอยู่ในปากมันเนี่ย ของแท้ตัวเนี่ยสุดยอดเลยครับ
ของแท้
ของแท้บักมาวินของแท้โอ้โหใส่ งามๆครับ ยอด
ยอด
ดูสิจะซ้ำไหม นี่บอกแล้วออกมากัดแล้ว เดี๋ยวจะซ้ำไม่ซ้ำเท่านั้นเอง อุ้ย มาวิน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 มาแวว เฮ้ยใส่แม่เป้งมาแล้วมาวิน ใส่เผากำลังแซบใส่นี้โอ้โห อ้วนตับอ้วนตับอ้วนตับ ใส่นี้บอกได้เลย มาวินเอ๋ย นี่เดี๋ยวดูสิอะไรอยู่ในปากมัน โอ้มันค่อยอยากจะอ้อเลยนี่ไอ้ปากหมา สุดยอดไปเลยนะครับผมเจอกันเร็วที่สุดนะไบเทคบางนาน่าจะเร็วที่สุดสำหรับเราแล้วนะครับผม เพิ่งสรุปไปได้อะไรได้โอเคฝากไว้ด้วยครับผม ไอ้ปากหมา เหยื่อรุ่นนี้ออกมาไม่ต้องบอกเลยนะ ออกมาเพื่อใคร ทำไมถึงชื่อไอ้ปากหมา นั่นขิงบักมาวินพร้อม
นั่นละ ตีมเลยปลาบัวไปหน่อยนึงอ่ะ นั่นละปลาขยับนั่นละ กัดดิ กัดดิละ โอ้ยงานเลย ดูอีกแล้วครับ
เฮ้ย
ถอยไปมา ไปลาไปเลยลาไปเลย
โคตรโผไปดอก
ลาไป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  ลาไปเก็บลาไปเก็บเออ เฮ้ย อีโพยเมียเอ้ย เป็นจะได้รุ่ง
ไอ้เหยื่อยังไง
ปล่อยมา อ่ะ
ของแท้ครับ
ฮะ
ของแท้
แค่เลยว่ะ
ของแท้อยู่แล้วอ่ะเนี่ย
บอกเลยแจ็คแมคโคร เป็นกระสอบแล้วเนี่ยลองกันหน่อยไหม
ขีดมา ขีดปลามา นี่ ใส่เหยื่ออะไรครับผม
เหยื่อแจ็คแป๊บโฮครับของแท้
นี่ หัวสียังไง
หัวสีแดงครับอุ้ยสีส้มครับ
อาปากมัน
นั่นนะ <laughs> สีส้มแผงฤทธิ์ ยอดเลย เต็มนี้เท่าไหร่ล่ะ
แต้มที่5ครับ
หาแล้วสิ
อุ้ยสี่
เฮ้ยเฮ้ย มีการเกินพร้อม <laughs> แต่ฝ่านะครับ ของแท้ได้ครับพี่น้องพี่หัวส้มๆปุ่นนะ ปุ่นนะปุ่นนะปุ่นนะ ยอดเลยครับ ยอดเลยไหม
ยอด
แหวงกูบอกแล้วอีตัวนี้ กูรออยู่นานเลย โอ้ย โอ้ที่ไอทิศเมามันเล่ามีอยู่จริงนี่หวายแหวง ปอด ว่าแล้วมึงกัดแปลกๆสีจะแปลกๆมึงโตใหญ่นี่เองว้าย เว้ย เว้ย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  เว้ยเว้ย เต็มปากเต็มคำเต็มคารูเบล บักกิโลบักกิโลบักกิโล เฮ้ย ฮ่าย ใช่ว่าได้ปลาเยอะแล้วก็จะบอกว่าเอ้ยปลาตัวเองเยอะนะบางทีปลาใหญ่มึงก็ได้เปรียบเด้อ
ปล่อยให้ติดก่อน
โอ้โห หนูแหวงเอาเยอะนะ มันกัดแปลกๆจริงๆอย่างที่กูบอก เอ้ไอ้ใบนี่มันไม่กัด เฮ้ยไอ้ที่เมาเหล้ามีอยู่จริง เฮ้ย นี่ช่อนครับ สุดยอดไป
บ่ต้องห่วงตีปากไกลละ <coughs> นั่นละลากค่อยๆ สั่งไอ้สันมันแน่นั่นละแบบนั้นละ
ขึ้นไป นั่นก็มันจะกัดไหม
นั่นละนั่นละมันเป็นแบบนี้แหละท่อนขามันเป็นอย่างซี่แหละปักวิน ไป ตีต่อ ต้องห่วงไก่โพดตีอ่ะ นั่นน่ะนั่นแน
เนี่ยกูบอกแล้ว
่ ค่อยๆค่อยๆมา
<laughs> นี่แหละมันลูกศิษย์เลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยดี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 
มาเดียวลุด
ลากขึ้นที่ต่ำๆดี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 ติดนิดเดียว
ไอ้หลักไอ้ตัว
อย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยก
หลักไป
เร็วๆดิรีบมาจับมัน
ไปเลย
เดี๋ยวมันหลุด ปลดไอ้นั่นดิปลดไอ้นั่นก่อน
ไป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 
นั่นแหละมึงเชื่อจานยัง มึงอย่าเถียงจานปู่
ไปไปไปหลักไปหลักไป
<laughs> ลากจูมึงนี่จูงมันงูมันคุ้ยเลยเนาะ โอ
ดึงไปดึงไป้
ยก็มาสมยากติดอยู่ตรงนี้ เฮ้ยหุ่นหวยเลยมึงนี่
น่ะหลักไปเลย
คือตั้งใจให้ติดเนี่ยมึงเนี่ย
ไปไปไป
โอ้ยติดหน้ากูนี่แหละ โอ้ย
เดี๋ยวคิง
โทษมาวิ่ง
อ่ะ
แม่งเขียนมีใบนะ
นี่ เอา เดี๋ยวยังนะ
เหยื่อช่อนคราฟครับ
ช่อนครับนี่ของใครครับ
ของใคร ของบอยเทพเปล่า
บอยเทพครับ
บอยเทพบาเทอร์กับช่อนครับ สีอะไรโอ้โหสีส้ม
เฮ้ยปานิโม
ปานิโมสีส้ม สุดยอดเลย
ออกอากาศเยอะไว้
ไป
โยก
เฮ้ย มันถือ ไม่ ไม่อยู่ยังสัน นูน เกือบตกกันแต่ ยังพี่บุญพี่บุญยกพี่บุญ ยกไป ยกดึงไหม ดึงไหม ยกขึ้นมา ยกเลยอย่าย้อนเด้ นี่ ยกขึ้นสีเลยปลา นี่มันยกขึ้นสีเอ้า เดี๋ยว ลองก่อนทำเป็ดอ่ะ นี่ ผลงานยังกัดดี
กัดดี
กบยางกัดดีบอยเทพบาเทอร์ BOY นี่ ให้เบิ้งปากเบิ้งงัดหน่อย นี่เดิน นี่กับไม้ยัง
นาน้ำท่วม
นี่กับน้องอะไรมาวินนะครับ กัดดีบอยเทพ สุดยอดเลย
ยอด
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สวยครับ อ๋อ ไปยังไปหา ยังไปหาปลา ยังไปหาปลา เดี๋ยวลุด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  มา ไปถอยหลังมา ดึงมา โอ้ยรุดดอก นี่ เดี๋ยว แต้มที่สอง ของผลงานยัง
กัดดี้
กัดดี กัดดีบอยเทพนะครับนี่ตัวที่สอง ตกปลาจังแดงได้ปลาทู ตกปลาได้ปลาทูดูดิ ตกปลาช่อนอยู่ดีๆได้ปลาทู เจ๋งคักเทเนาะ BOY กัดดีบอยเทพด้วยครับเด้อพี่น้อง นี่สุดยอดเลย
นี่ครับผม ใส่โลอีกหนึ่งตัว นี่ ใสสวย ไม่ต้องไปไหนแล้วผมตีวนแม่งอย่างเงี้ยแต่เราเปลี่ยนเหยื่อ เราสังเกตว่าเขาไม่กัดเหยื่ออีกตัวหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหล นะ แกสังเกตว่าเขาไม่กัดเหยื่ออีกตัวหนึ่งเราก็เปลี่ยนเหยื่อใช่ไหมตัวนี้พลังใบ V2 เราสังเกตว่าไอเหยื่อตัวนี้เขาไม่น่าจะกัดแล้วอะไรแล้วนะ ก็ ลองเปลี่ยนดูเหยื่อ นะครับ สำหรับผมนะผมก็เดี๋ยวผมจะให้ดูเหยื่อเลยนะตัวนี้พลังใบ V2 วางไว้ก่อนเนาะ นี่ก็ตัวสวยเลย ที่ในกล่องผมอ่ะ ผมก็จะมีอะไรบ้างนะดูนะ ช่อนคาร์ฟมีจุ้งไว้จุ้ง แล้วก็มี ตุ๊ดติ๋ว แล้วก็มีไอ้ปากหมามีแจ็คแบ็คโฮมีปากว้าวมีพลังใบ B1 มี B2 มานะ สำหรับผมจะเป็นคนที่ไม่ดันทุลังใช้เหยื่อนะครับเพราะผมมองว่าเหยื่อตัวไหนสมควรเหมาะกับเหยื่อหมายแบบไหนผมก็จะใช้แบบนั้นนะไม่ใช่ว่าโอ้ยกูจะใช้ตัวเนี้ยนะกูจะใช้ตัวเนี้ยคนอื่นก็ใช้ได้ก็ต้องใช้ได้มันต้องดูสภาพหมายครับ ต้องดูสภาพหมายกับสภาพปลาด้วยนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็จะดันทุลังใช้เหยื่อใช้กูจะใช้อันเนี้ยเขาว่าดีกันมึงต้องได้ตัว เราต้องดูสภาพหมายด้วยเนี่ยอย่างผมเนี่ยเหยื่อเต็มกล่องเลยนะ วันนี้ผมเนี่ยไอตัวนี้พลังใบ B2 นี่ ตัวนี้ได้จากพลังใบ B2 นะครับ แล้วก็ได้จากปากหมาแล้วก็ได้จาก ช่อนคาร์ฟ3ตัวนะวันนี้ตัวอื่นยังไม่ได้เอาลงแต่สำหรับ มาวินเขาก็ได้จาก แจ็คทุกตัวนะแจ็คทุกตัวช่อนคาร์ฟตัวหนึ่งโอเคฝากไว้ด้วยครับเหยื่อบอยเทพมีให้เลือกมากมายเหยื่อทุกค่ายมีมากมายให้เลือกใช้ ลองเลือกดูก็ให้เหมาะกับสภาพหมายนะเหยื่อก็เยอะ หมายก็เยอะลองดูว่าคุณชอบหมายแบบไหนชอบเหยื่อแบบไหน ก็ต้องลองเอาโอเคฝากไว้ด้วยครับผม อย่าดันทุลัง
ละ บุทึก โดน เต็มปาก มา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  มามามานี่ บอกแล้วที่ไหนผลงานยังเบิ่งดิ ผลงานอะไรครับผม
มันกัดดีครับ
นี่โอ้ยหยองเลยกัดดี ยอดเลยนะครับผลงาน3ตัว สุดยอดเลย
ยอด
ยอด
มาแล้วครับผมแต้มที่6เฮ้ยไปไหนวะกูจะขิงซะหน่อยไอเด็กขี้โม้ ไอเด็กขี้โม้ ไปไหนวะ เอ้ยตายแล้วไอเด็กขี้โม้หนีไปซะก่อน มันจะขิงให้ ปะเถอ นี่นะ ไอปากหมา เจอกันไบเทคบางนานี้ สุดยอดนะแม่กำลัง ร้อนๆอยู่นะว่าจะหยุดตกสักแป๊บหนึ่งให้มาวินกลับมาตกเจอเด็กขี้โม้ว่าจะขิงเราเราก็เลยต้องตกให้ดู นี่นะไอ้ปากหมาเนี่ย สุดยอดละเต็มกระสอบละ โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าเต็มแค่ไหน สุดจัดจริงๆ จะขิงเด็กขี้โม้ซะหน่อยเด็กขี้โม้หนีก่อน ถ้ามันหนีก่อนมันโดนขิงเต็มตะกร้าแน่มึง ไอ้ห่านจิก นี่ เพียบภาพไปหมด เก็บหมดนะวันนี้เอาไปให้เด็กขี้โม้มันกินหน่อย ฮึบ ไป หนึ่งกระสอบเต็มเต็ม ถ้าเป็นบักหยองมาจะบอกว่าเต็มเต็ม ไป ไอ้ปากหมาดูตัวต่อไป